Clap along if you feel like a room without a roof.
โดยศูนย์เรียนรู้ของเรานะคะก็เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อวันจันทร์ที่ 12 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2558 ค่ะ โดยองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี หรือว่าองค์สมเด็จพระเทพค่ะ และนี่ก็คือภาพถ่ายนะคะที่พระองค์ท่านได้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณในการร่วมฉายพระรูปกับครอบครัวเจริญธรรมรักษาที่บริเวณภายในโซนพิพิธภัณฑ์ของเราอีกด้วยค่ะ โดยในวันจันทร์ที่ 12 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2558 ค่ะ นอกเหนือจากการที่พระองค์ท่านเดินทางมาเปิดศูนย์เรียนรู้ของเราแล้วนะคะ พระองค์ท่านก็ยังได้ทรงทำกิจกรรมค่ะ นั่นคือกิจกรรมการดื่มก้าวแบบด้านในค่ะ โดยศูนย์เรียนรู้ของเราก็มี 2 บุคคลท่านนี้ค่ะ ท่านมีชื่อว่าคุณพี่ชัยหรือว่าเฮียชัยค่ะ ส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะ ชื่อว่าคุณมุ้ยเกียวเจริญธรรมรักษาค่ะ ท่านทั้งสองก็เป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนนะคะจนก่อให้เกิดศูนย์เรียนรู้ของเราแห่งนี้ขึ้นมาค่ะ โดยมีอีกหนึ่งบุคคลสำคัญนะคะ ท่านมีชื่อว่าคุณนิทัศน์เจริญธรรมรักษาค่ะ ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์เรียนรู้ของเราค่ะ รวมถึงยังเป็นผู้ที่ริเริ่มนะคะในการก่อตั้งศูนย์เรียนรู้ของเราแห่งนี้ขึ้นมาค่ะ และก็เพื่อให้ทางคณะนะคะได้ทราบถึงวัตถุประสงค์แรงบันดาลใจนะคะว่าป่าที่จำเป็นนายใช้เนี่ยเรามีประวัติความเป็นมาอย่างไร
ที่นี่สร้างขึ้นมา10 ปีแล้วนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเราไม่ได้คิดเลยว่าเราจะเป็นที่ท่องเที่ยว เราอยากจะให้เป็นแหล่งเรียนรู้ว่า บรรพบุรุษเราเนี่ยใช้ชีวิตยังไงความงามในความเป็นไทยมีอะไรบ้าง ถ้าย้อนกลับไป สถานที่แห่งนี้เกิดขึ้นจากอะไร สิ่งนั้นก็คือ ผมเชื่อในคำพูดของอาป้า ครอบครัวของผมต้นตระกูลนะครับอากงอาม่ามาจากจีนแผ่นดินใหญ่เนื่องจากว่าหนีความอดอยากและแห้งแล้งอพยพมาอยู่บนแผ่นดินไทย มาใหม่ๆก็ยังไม่มีทุนมีรอนนะครับก็ต้องมารับจ้าง พอมีเงินทุนก้อนเล็กๆก็เริ่มไปซื้อหอมกระเทียมกะปิน้ำปลาเนี่ยแล้วก็หาไปเพื่อจะไปแลกข้าวที่บ้านของชาวนา พอเฮียชัยเจริญเติบโตขึ้นก็เริ่มที่จะรับซื้อข้าวเปลือกเพื่อจะไปขายให้กับโรงสี พอมาถึงรุ่นผมนะครับลูกๆก็ได้ปรึกษากันแล้วก็ขอคุณพ่อว่าอยากจะขอเปลี่ยนธุรกิจจากรับซื้อข้าวเปลือกเนี่ย มาเป็นผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวแล้วก็เป็นไปตามเป้าหมายจริงนะครับเราก็ประสบความสำเร็จแต่หลังจากประสบความสำเร็จนั่นแหละนะครับจึงอยากจะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยเกิดความมั่งคั่งขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็อยากเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยให้ได้ กลับกลายเป็นว่า ยิ่งทำ มันยิ่งเริ่มแย่ลง จึงทำให้ผมรู้ทันทีว่า ผมกำลังหลงทาง ผมกู้เงินมาลงทุนเพิ่ม ธุรกิจก็เริ่มขาดทุน ผลผลิตเริ่มมีคุณภาพลดลง ลูกน้องเหนื่อยจนทยอยกันลาออก และลูกค้าก็ค่อยๆหายไป
มาเอ้ย มากินข้าวก่อน จะได้มีแรงเริ่มใหม่
ผมเชื่อมั่นในตัวเฮีย พวกเราจะสู้ไปด้วยกัน
และคำพูดของอาปาในวันนั้น ก็ทำให้ผมลุกขึ้นยืนได้อีกครั้ง
ทำแต่พอตัว
คำพูดของอาปาทำให้ผมนึกถึงบางอย่าง
อะไรต้องพอเพียง หมายความว่าพอประมาณ ไม่สุดโต่ง ไม่โลภอย่างมาก คนเราก็อยู่เป็นสุข ความพอเพียงนี่ก็ แปลว่า ความพอประมาณ และความมีเหตุผล
หลังจากนั้นชีวิตของผมก็พบเข็มทิศ ผมค่อยๆทำอย่างพอดีตัวตามที่อาปาบอก และมีเหตุมีผลในการคิดและทำมากยิ่งขึ้น เริ่มเข้าใจการทำธุรกิจที่มีรากฐานของความพอเพียง และยึดมั่นในความสุจริต และเมื่อเรามีทุน มีความรู้ มีประสบการณ์มากขึ้นเท่าไหร่ เรายิ่งควรนำสิ่งเหล่านี้ มาแบ่งปัน เพื่อตอบแทนบุญคุณของแผ่นดิน นาเฮียชัยจึงไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยว แต่จะเป็นเข็มทิศให้กับผู้คน ได้เห็นคุณค่าในความเป็นไทย เพื่อเขาจะได้เห็นคุณค่าของตัวเขาเอง หัวใจของศูนย์เรียนรู้วิถีชีวิตและจิตวิญญาณชาวนาไทยหรือนาเฮียใช้นะครับ ก็คือหน้าที่ที่จะนำคนไทยทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชนนะครับ มาเรียนรู้และสัมผัสถึงความงามของความเป็นไทย ความงามของวิถีชีวิตของบรรพบุรุษเรา ที่สำคัญที่สุดคือพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทยนะครับ เพื่อเขาจะได้เห็นคุณค่าของตัวเขาเองครับ 100 ปีแล้วนะครับอากงอาม่าผมหนีสงครามและความอดอยากนะครับ สงครามนานจริงทำให้อาม่าผมจะต้อง ละหกละเหินนะครับกับชาวจีนประมาณ303 ล้านคนนะครับที่อพยพมาในช่วงนั้น เพียงแค่3ชั่วคน ทำให้พวกเรามีชีวิตที่มีความมั่นคง นะครับแล้วก็มีในสิ่งที่มนุษย์ทุกคนพึงมีได้ครบเลยนะครับ ถ้าประเทศนี้ไม่ดีจริง ก็ผมคงไม่มีวันนี้นะครับ ก็เลยอยากจะตอบแทน แต่ถ้าใครถามว่านาเฮียชัยคืออะไร ผมตอบได้เต็มปากเลยครับว่านาเฮียชัยคือ ผลสัมฤทธิ์ของการน้อมนำหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้
ครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็สวัสดีคณะศึกษาดูงานด้วยนะคะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์เรียนรู้วิถีชีวิตและจิตวิญญาณชาวนาไทยค่ะหรือเรียกสั้นๆว่านายเฮียชัยนะคะเดี๋ยวบิวนะคะแล้วก็พี่ต้อมค่ะจะพาพระคุณเจ้านะคะรวมถึงคณะศึกษาดูงานด้านหลังด้วยนะคะเข้าไปเยี่ยมชมในส่วนของแปลงเกษตรด้านในด้วยปิดท้ายที่การเดินเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ทางด้านซ้ายมือวันนี้มีน้องๆนักเรียนนะคะเป็นเยาวชนตัวน้อยๆนะคะที่เข้ามาเรียนรู้ถึงวิถีชีวิตของคนไทยในสมัยก่อนกันด้วยซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าที่นี่เราเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้นะคะที่ให้กับนักเรียนนะคะหน่วยงานนักศึกษาต่างๆตลอดจนถึงนักท่องเที่ยวทั่วไปก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ถึงวิถีชีวิตของคนไทยในสมัยก่อนกันได้เริ่มกันที่ทางด้านซ้ายนะคะเป็นโซนพิพิธภัณฑ์เรือนไทยค่ะจัดแสดงเป็นเรือนวิถีชีวิตชาวนาไทยซึ่งเป็นเรือนไทยหมู่ภาคกลางนะคะรวมถึงสถานที่ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยก็คือเรือนศูนย์รวมดวงใจไทยทั้งชาติด้านในนะคะประดิษฐานพระบรมรูปหรือว่ารูปปั้นของพ่อหลวงรัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่10พระมหากษัตริย์ไทยในราชวงศ์จักรีของเราค่ะอีกโซนหนึ่งจะเป็นในส่วนของโซนแปลงนาสาธิตและแปลงศิลปะนาข้าวซึ่งเดี๋ยววันนี้จะได้เข้ามาเที่ยวชมกันด้วยค่ะ ด้านหน้าของเราตรงนี้ก็เป็นในส่วนของจุดบริการนักท่องเที่ยวค่ะ ที่นี่เรามีบริการร้านอาหารนะคะ เป็นร้านอาหารไทย ชื่อว่าครัวซอเกียวค่ะ วันนี้ก็เปิดให้บริการค่ะ ในส่วนของร้านอาหารก็ยังมีในส่วนของคาเฟ่ร้านกาแฟสดในเฮียชัยด้วย ด้านบนจะมี welcome drink รวมถึงเครื่องดื่มนะคะวางจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเยี่ยมชมนั่นเองค่ะ ในส่วนของร้านกาแฟร้านอาหารก็ยังมีในส่วนของศูนย์จำหน่ายสินค้าของฝากค่ะ สินค้าของฝากของเรานะคะก็จะเป็นผักปลอดภัยนาเฮียใช้ เป็นผลิตภัณฑ์ภายในที่เราปลูกเองนำมาวางจำหน่ายด้วย รวมถึงผลิตภัณฑ์เป็นไข่ของเจ้าเป็ดเจ้าไก่นกกระทานะคะทั้งหมดมีวางจำหน่ายอยู่ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าของฝากของเราค่ะ ตรงนี้ก็นับเป็นในส่วนของจุดบริการนักท่องเที่ยวนะคะซึ่งที่นี่เราเปิดให้บริการทุกวันไม่มีวันหยุดตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นค่ะเสาร์อาทิตย์ก็สามารถเข้ามาเที่ยวชมได้เช่นเดียวกันค่ะ ด้านหน้าจะเป็นในส่วนของด้านซ้ายตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องประชุมเจริญนะคะก็ไว้จัดประชุมนะคะจัดสัมมนาได้ในส่วนของบริการสถานที่ต่างๆค่ะ ถัดไปจากห้องประชุมเจริญนะคะ ตอนนี้ด้านขวากำลังก่อสร้างต่อเติมเพิ่มเรื่อยๆสำหรับสถานที่ใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นมานะคะ ด้านหน้าของเราเป็นโซนซุ้มไผ่นะคะตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดบริการนักท่องเที่ยวของเรา แต่ละซุ้มมีบริการปลั๊กไฟมีพัดลมให้ค่ะ ตรงนี้สามารถสั่งอาหารมานั่งรับประทานได้ สั่งเครื่องดื่มมานั่งรับประทานได้ ช่วงเย็นๆบรรยากาศดีนะคะ ด้านบนก็จะเป็นในส่วนของชื่อของพันธุ์ข้าวในสมัยก่อนแปะไว้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆให้กับผู้เข้าชมที่สนใจนั่นเองค่ะ เนื้อที่ทั้งหมดนะคะภายในศูนย์เรียนรู้ของเรานะคะมีด้วยกัน 103 ไร่นะคะก็เป็นในส่วนของการวางแปลงอนุบาลกล้าแผ่นอย่างที่เราเห็นกันทางด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของโซนพิพิธภัณฑ์นะคะซึ่งเดี๋ยวมีจะได้เข้าไปเยี่ยมชมกันด้วย ทางด้านซ้ายนะคะตอนนี้เป็นในช่วงของการรดน้ำกล้าแผ่น เครื่องจักรทางด้านซ้ายนะคะนำเข้ามาจากไต้หวัน เป็นทั้งเครื่องรดน้ำกล้าแผ่นนะคะรวมถึงระบบสายพานด้านหลังยังใช้ลำเลียงแผ่นกล้าได้อีกด้วยนะคะที่นี่ในหนึ่งวันเรารดน้ำ3เวลาเช้ากลางวันและก็ตอนเย็นนะคะเดี๋ยวตรงนี้นะคะเราจะขออนุญาตจอดรถนะคะเพื่อให้ทางคณะศึกษาดูงานนะคะแล้วก็พระคุณเจ้านะคะได้ลองชม กล้าแผ่นนะคะที่เราจัดจำหน่ายให้กับเกษตรกรนะคะตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตจอดรถนะคะ คุณเดินจอดปะ อ๋อถ้าไม่จอดก็ไม่เป็นไร โอเค เราจะเคลื่อนตัวช้าๆนะคะ ด้านซ้ายก็จะเป็นแปลงอนุบาลกล้าแผ่นที่ส่งจำหน่ายให้กับเกษตรกร หรือว่าชาวนานำไปใส่รถปักดำจนท้ายที่สุดก็โตมาเป็นต้นข้าวที่เรารับประทานกันทุกวันนี้เลยนะคะ อีกหนึ่งธุรกิจนั่นคือการจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวเฮียชัยค่ะ นี่ก็เป็นธุรกิจหลักของเรานะคะ ส่วนด้านซ้ายตรงนี้ที่เห็นเรามีการนำสแลนคลุมไว้ ก็เพื่อป้องกันนกแล้วก็ป้องกันแสงแดดนะคะ จากคลุมไว้ประมาณ 7 วันทำการเปิดสแลนออก 15 วันนะคะ ก็พร้อมที่จะส่งจำหน่ายกล้าแผ่นถึงมือเกษตรกรได้เลย วันนี้ก็เป็นสถานีที่1นะคะ แปลงอนุบาลกล้าแผ่นค่ะ เข้าสู่โซนพื้นที่ต่อมาค่ะ เป็นโซนพื้นที่โรงงานการผลิตกล้าแผ่น ซึ่งตอนนี้นะคะ 1 วันกำลังการผลิตอยู่ที่ 10,000 ถาดต่อวันค่ะ เครื่องจักรในการผลิตกล้าแผ่นนำเข้ามาจากไต้หวันเช่นเดียวกันเลยนะคะ โดยจะเริ่มจากการนำเมล็ดพันธุ์ข้าวมาแช่จากน้ำเปล่า แช่ไว้เป็นระยะเวลา1คืนค่ะ พอเสร็จแล้วถาดก็จะค่อยๆลำเลียงผ่านระบบสายพานไปรับวัสดุเพาะกล้านะคะ ซึ่งจะมีดิน มีแกลบ มีขี้เถ้าตราส่วน1ต่อ1ต่อ1ค่ะ จากนั้นนะคะสเปรย์น้ำให้ชุ่มนะคะนำไปบ่มไว้ที่โกดังด้านหลังอีก1คืนนะคะเราย้ายมาวางลงแปลง 15 วันก็พร้อมที่จะส่งขายถึงมือเกษตรกรได้เลยค่ะ ถัดมาเป็นอีกหนึ่งส่วนนั่นคือการปลูกผักสวนครัวนะคะ ที่นี่เราปลูกทั้งด้านในมุ้งและด้านนอกของมุ้งค่ะ ก็เป็นการจัดสรรพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดนะคะ พื้นที่ slope ชันก็สามารถปลูกผักได้ ในมุ้งจะปลูกเป็นคะน้าฮ่องกงนะคะ ผักกวางตุ้ง จิงจูฉ่ายนะคะ ส่วนด้านล่างปลูกเป็นต้นกุยช่าย พริกไทยนะคะ แล้วก็มีแก้วมังกรด้วยนะคะ ซึ่งพืชผักทั้งหมดที่เราเห็นเป็นออร์แกนิก 100% ไม่ใช้สารเคมีเลยนะคะ ผักทั้งหมดจะถูกนำไปวางจำหน่ายอยู่ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าของฝากค่ะ และบางส่วนก็นำไปเป็นวัตถุดิบนะคะ อยู่ที่ร้านอาหารครัวซอเกียวของเราค่ะ เข้าสู่โซนพื้นที่การทำกิจกรรมกันบ้างนะคะ ซึ่งที่นี่เรามีกิจกรรมทางการท่องเที่ยวนะคะอย่างที่พระคุณเจ้าและก็คณะศึกษาดูงานได้ชมกันในวิดีโอนะคะ เริ่มกันที่แปลงกิจกรรมดำนาค่ะ แปลงนี้นะคะก็ส่งเสริมให้เยาวชนนักท่องเที่ยวเข้ามาเรียนรู้ถึงอาชีพของคนไทยในสมัยก่อนนั่นคืออาชีพการทำนาค่ะ ก็มาเรียนรู้โดยการนำสองมือของเรามาทดลองดำนาให้เด็กๆได้เห็นคุณค่าของต้นข้าว แล้วก็วิถีชีวิตของคนไทยค่ะ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นในส่วนของฐานกิจกรรมสไลเดอร์โคลนนะคะ อันนี้ก็เป็นที่ชื่นชอบของนักเรียนนะคะ ตลอดจนถึงน้องๆนะคะที่สนใจที่อยากจะเข้ามาเล่นกิจกรรมสไลเดอร์โคลนนะคะสนุกสนานแล้วก็สร้างความสามัคคีได้อีกด้วย ในส่วนของทางด้านซ้ายจะเป็นในส่วนของโซนศูนย์วิจัยข้าวเฮียชัย ด้านซ้ายก็ปลูกข้าวที่ทดลองระบบสายพันธุ์กันอยู่ ก็ป้องกันไม่ให้นกไม่ให้แมลงเข้านะคะ ก็กันด้วยกรงเหล็กนะคะ ส่วนด้านขวาก็เป็นในส่วนของการวางแปลงอนุบาลกล้าแผ่นเช่นเดียวกันค่ะ และเนื่องจากว่าที่นี่เป็นพื้นที่การเกษตรนะคะ เพราะฉะนั้นแหล่งน้ำเนี่ยสำคัญมากๆนะคะ ด้านซ้ายเราขุดคล้ายกับคลองไส้ไก่นะคะให้ผันน้ำมาจากบึงไผ่แขก ซึ่งเป็นแหล่งกักเก็บน้ำของชาวจังหวัดสุพรรณบุรี ก็ผันเข้ามาใช้นะคะลดในเรื่องของอุตสาหกรรมการเกษตรของเราค่ะ มาถึงโซนต่อมานะคะ โซนนี้ชื่อว่าโซนเพลินนา และโซนแปลงสนุกสุขเกษตรค่ะ ก็เป็นการทำเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะทางด้านซ้ายและขวานะคะซ้ายเราก็ทำเป็น บ่อซีเมนต์นะคะใส่ดินใส่ปุ๋ยลงไปปลูกผักได้อีกด้วยส่วนด้านขวาก็ขึ้นโครงเหล็กปลูกในระบบไม้เลื้อยปลูกในที่สูงด้านหลังก็จะมีจิงจูฉ่ายนะคะมีต้นหอมผักชีมีกุยช่ายค่ะ พืชผักก็จะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลนั่นเองทั้งหมดที่เราเห็นก็จะมีวางจำหน่ายที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าของฝากของเราค่ะ ด้านซ้ายตรงนี้จะเป็นในส่วนของแปลงสนุกสุขเกษตร อยู่ที่ประมาณ2งานครึ่งค่ะก็ทำตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะขององค์พ่อหลวงรัชกาลที่9ของเราค่ะเริ่มตั้งแต่การเลี้ยงสัตว์นะคะก็คือเจ้าเป็ดนะคะเจ้าไก่แล้วก็นกกระทาค่ะ ซึ่งผลิตผลทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นไข่เป็ดไข่ไก่ไข่นกกระทานะคะก็จะนำไปทำเป็นกิจกรรมการทำไข่ครกนกกระทาอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือการทำไข่เค็มใบเตยค่ะซึ่งนำไปต่อยอดจนสู่ในเรื่องของการสร้างรายได้ต่อยอดไปจนถึงในเรื่องของการสร้างอาชีพได้อีกด้วย ด้านซ้ายตรงนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่นั่งคัดแยกผักนะคะเพื่อให้ได้ผักที่ดีที่สุดก่อนที่จะเตรียมวางจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ ด้านหน้าก็จะเห็นน้องๆเยาวชนตัวน้อยๆนะคะเข้ามาเริ่มทำกิจกรรมด้านหน้าตรงนี้จะเป็นกิจกรรมการทำไข่เค็มใบเตยค่ะซึ่งก็จะให้น้องๆเริ่มตั้งแต่การเข้าไปเก็บไข่ของเจ้าเป็ดนะคะมาแปรรูปเรียนรู้ถึงวิธีการถนอมอาหารของคนไทยในสมัยก่อนด้วย เด็กๆน้องๆนะคะก็จะได้ไข่เป็ดกลับไปฝากคุณพ่อคุณแม่นำไปแปรรูปรับประทานเป็นอาหารได้อีกด้วยค่ะ ด้านซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นการปลูกผักในมุ้งในอุโมงค์นะคะเริ่มกันที่ผักที่เรานิยมทานกันก็เป็นถั่วฝักยาวบวบค่ะมะระขี้นกนะคะทั้งหมดก็เป็นผักที่เราคุ้นชินที่เรารับประทานกันในทุกๆวันนี้เลยค่ะ ด้านซ้ายตรงนี้ก็เป็นในส่วนของอีกด้านหนึ่งของแปลงสนุกสุขเกษตรค่ะ จัดสรรพื้นที่ให้เกิดประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะคะจะเห็นว่ามีแหล่งน้ำน้อยๆนะคะด้านในก็เลี้ยงเจ้าปลาตัวนี้ก็เป็นในส่วนของการเลี้ยงน้องเป็ดนะคะเป็ดก็เป็นเป็ดพันไข่นั่นเองตัวนี้ก็ใช้ชื่อสำหรับโซนแปลงสนุกสุขเกษตรค่ะ แล้วก็เนื่องจากว่าที่นี่เป็นพื้นที่การเกษตรมากกว่า 80% เพราะฉะนั้นแหล่งน้ำเนี่ยสำคัญมากๆนะคะเราผันน้ำมาจากบึงไผ่แขกมากักเก็บไว้ที่บ่อทางด้านขวามือตรงนี้ค่ะสร้างบ่อน้ำให้ยกพื้นสูงขึ้นนะคะพอต้องการที่จะใช้น้ำเปิดประตูน้ำและผันน้ำเข้ามาใช้ได้เลยนะคะแล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งน้ำที่ว่างเปล่าก็มีการเลี้ยงน้องปลาค่ะน้องปลาก็จะเลี้ยงในกระชังค่ะปลานิลปลาทับทิมนะคะปลาตะเพียนนะคะปลากระพงปลาที่นี่ก็จะให้ทานเป็นธัญพืชก็จะไม่มีกลิ่นคาวซึ่งท้ายที่สุดน้องปลานะคะก็เป็นอาหารขึ้นชื่อยอดนิยมของคนไทยเพราะว่าปลาเป็นสัตว์ที่มีโปรตีนปลาก็จะถูกนำไปส่งต่อเป็นวัตถุดิบอยู่ที่ร้านอาหารครัวซอเกียวของเราค่ะ แล้วก็ที่ผ่านมาเป็นการปลูกผักสวนครัวนะคะมะนาวตะไคร้โหระพานะคะพริก สะระแหน่ผักชีใบเลื่อยนะคะทุกอย่างมีวางจำหน่ายทั้งหมดเลย แล้วก็ในเรื่องของรถเช่าบริการนะคะรถที่เรานั่งกันอยู่นะคะเรียกว่ารถชมวิวค่ะถ้ามาเป็นคณะศึกษาดูงานใหญ่ๆนะคะหรือจะมาเป็นครอบครัวเรามีบริการรถกอล์ฟนะคะพร้อมกับวิทยากรพาเข้ามาเที่ยวชมด้วยค่ะ ในส่วนของเส้นทางรถกอล์ฟและเส้นทางสกูตเตอร์จักรยานอยู่ทางด้านซ้ายมือระยะทาง1 กิโลค่ะ ก็จะชมในส่วนของเส้นทางปั่นจักรยานการปลูกผักสวนครัว อุโมงค์ผักไม้เลื้อยต่างๆอุโมงค์ฟักทอง รวมถึงมีจุดถ่ายภาพนะคะเป็นแปลงนาข้าวสวยๆด้วย ด้านในก็เป็นในส่วนของพื้นที่ทั้งหมดจำนวน103ไร่ค่ะที่เราได้นั่งรถเข้าไปเที่ยวชมกัน ซ้ายมือจะเป็นสไลเดอร์โคลนค่ะที่ผ่านกันไปเมื่อสักครู่ มีบริการห้องอาบน้ำห้องแต่งตัวให้นะคะสำหรับฐานกิจกรรม แล้วก็ส่งเสริมสุขภาพนะคะก็เป็นในส่วนของสนามกีฬาออกกำลังกายได้ด้วยค่ะ แล้วก็สถานีสุดท้ายกันแล้วนะคะเป็นในส่วนของแปลงผักอนุบาลกลางมุ้งทางด้านหน้าค่ะ ในมุ้งจะมีอีกหนึ่งเทคโนโลยีค่ะนั่นคือเทคโนโลยีการให้น้ำให้ปุ๋ยโดยอัตโนมัติค่ะ โดยผลิตภัณฑ์ผักของเราจะใช้ชื่อว่าผักปลอดภัยนายใช้ค่ะด้านขวาจะเป็นลานตากวัสดุเพาะกล้าค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการก่อสร้างเพิ่มเติมนะคะอาจจะมีลายฝุ่นนิดนึงค่ะ ด้านหน้าจะเป็นในส่วนของโซนพื้นที่โรงงานการผลิตกล้าแผ่นเมื่อสักครู่ที่เรานั่งรถผ่านกันไปค่ะ โดยณปัจจุบันตอนนี้นะคะ1วันเราสามารถผลิตกล้าแผ่นได้ 10,000 ถาดต่อวันค่ะ ซึ่งในอนาคตนะคะกำลังการผลิตต้องเพิ่มขึ้นไปอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็ที่เราได้นั่งรถนะคะเข้าไปเยี่ยมชมเป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะเรายังมีในส่วนของโซนพิพิธภัณฑ์เรือนไทยค่ะที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของคนไทยในสมัยก่อนถ่ายทอดออกมาในรูปแบบลักษณะเรือนไทยสวยๆนะคะมีเรือนล้านโชห่วยเรือนพระแม่โพธิ์ศพค่ะเรือนศูนย์รวมดวงใจไทยทั้งชาติตลอดจนถึงโซนครอบครัวควายไทยนะคะเป็นสัตว์เลี้ยงที่ผูกพันกับคนไทยมายาวนานแล้วก็ในส่วนของแปลงนาสาธิตแปลงศิลปะนาข้าวซึ่งเดี๋ยวนี้ต้องขออนุญาตนำทางคณะศึกษาดูงานนะคะ ตลอดจนถึงพระคุณเจ้าเข้าไปเยี่ยมชมกันด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวลงจากรถนะคะเพื่อเดินเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ทางด้านซ้ายมือค่ะอาจจะมีน้องๆนะคะตัวน้อยๆเข้ามาเดินเยี่ยมชมเป็นเพื่อนกันด้วย เดี๋ยวให้รถจอดให้สนิทนะคะ